จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เขาได้มีการจัดงานแถลงข่าวประเพณีนบพระเล่นเพลง แล้วก็งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ทางด้านของนายชาวลิตแสงอุทัยค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเองก็เป็นประธานในการแถลงข่าวประเพณีนบพระเล่นเพลง แล้วก็งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับการจัดงานประเพณีนบพระเล่นเพลง แล้วก็งานกาชาดค่ะ ของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยได้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่วัดพระบรมธาตุตำบลนครชุม แล้วก็ที่บริเวณสนามหน้าเมืองหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เพื่อเป็นการสืบสานแล้วก็อนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมรวมถึงประเพณีที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ แล้วก็ถ่ายทอดไปสู่ชนรุ่นหลังนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลายที่ได้จับจ่ายซื้อของ แล้วก็เที่ยวชมกิจกรรมต่างๆภายในงานค่ะ
กิจกรรมในปีนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับโดยกิจกรรมนะครับก็จะมีตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะฮะในเวลา หกโมงครึ่งตอนเช้าเนี่ยนะฮะจะมีพิธีบวงสรวงอดีตกษัตริยาธิราชนะครับเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์อันดีงามของบรรพชน กิจกรรมนี้จัดที่วัดพระแก้วอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรครับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเริ่มขบวนแห่นบพระเล่นเพลงไปยังวัดพระบรมธาตุนะครับแล้วก็เวลา สิบแปดนาฬิกาเนี่ยจะเป็นพิธีเปิดงานโดยมีทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานครับท่านชวลิตแสงอุทัยนั่นเองนะฮะกิจกรรมในงานเนี่ยก็จะมีทั้ง สิบ วัน สิบ คืนนะฮะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่นบพระเล่นเพลงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการประดับไฟ light up นะครับที่บริเวณวัดพระแก้ววัดพระธาตุอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ แล้วก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสินค้าโอท็อปของดีเมืองกำแพงมาจำหน่ายมากมายมีการออกร้านมัจฉากาชาดนะฮะมีอาหารพื้นบ้านจากตลาดย้อนยุคนครชุมกิจกรรมมากมายก็เชิญชวนคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวด้วยก็แล้วกัน
ค่ะ
งานประเพณีนบพระเล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชรจัดขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ครับ
ค่ะ